สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่ นะครับ และท่านที่ผ่าน ทางมานะครับ ก็วันนี้พามาดู ดอก น้อยหน่านะครับ ก็คือเป็นดอกแล้วนะครับ แล้วก็มีแมงด้วย ครับ อ่าหลุดไปแล้วนะครับนี่แมงครับ อ่านี่เขาเรียกมอด เจาะดอก นะครับ ก็ตอนนี้น้อยหน่าผมกำลังเป็นดอกนะครับนี่ครับ อ่ากำลังบาน สวยนะครับ ติดดอก เต็มต้นนะครับ มีทั้งดอกเริ่มแห้งแล้ว แล้วก็ยังติดใหม่อยู่นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ในหน้าปีนี้ก็ยัง ไม่เห็นรูปเห็นร่างนะครับ ว่าจะติดดกหรือไม่ดกนะครับ เพราะว่ายังเป็นดอกอยู่นะครับสำหรับ อ่าน้อยหน่าทวายนะครับ ก็บางดอกก็เริ่ม อ่า เริ่มดำแล้วนะครับ บางดอกก็ยังสวยสดใสอยู่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ในหน้าลูกปลายยอดนะครับ ก็ยังมีให้เห็นกันบ้าง แต่ก็ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ พอได้ค่ากับข้าว นะครับ อ่า ก็ยังไม่แก่นะครับ ก็พอได้ค่ากับข้าว ส่วนรุ่นที่จะได้ตังค์นะครับ จะเป็นรุ่นทวายนะครับ ก็จะเป็นรุ่นเนี้ยนะครับ ที่ว่าเห็นติดดอกอยู่เนี่ยครับ ถ้าติดลูกก็เห็นเป็นตังค์นะครับ ถ้าติดน้อยก็ได้น้อยนะครับ ก็บางคนถามนะครับว่า ปีหนึ่งนะครับทำน้อยหน่าได้ประมาณกี่ไร่ เอ้ย ไม่ใช่ได้กี่ไร่นะครับ ปีหนึ่งอ่า สิบไร่ได้ประมาณกี่ตันนะครับ ก็ ผมก็ตอบไม่ได้นะครับ แล้วแต่ฟาร์มดกนะครับ ก็ถ้าดกมากก็ได้หลายตันนะครับ ถ้าดกน้อยมันก็ได้น้อยตันนะครับ อืมคำตอบง่ายๆนะครับ นะพูดไปก็ว่าผมกวน <laughs> เออ แต่อันนี้ก็คือเรื่องจริงนะครับ เออผมกะไม่ได้หรอกครับ ว่าน้อยหน่าจะ ดกมากดกน้อยขึ้นอยู่กับ ฝนฟ้าอากาศนะครับ ทุกอย่าง นะ อันนี้พามาดู นะครับ ก็กำลังเป็นดอกอยู่นะครับ ยังไม่ติดลูก ยังไม่สามารถบอกได้ว่าปีนี้น้อยหน่าจะดกนะครับ หรือไม่ดก แต่ดอกเนี่ยดกแน่นอนครับ อ่า โดยเฉพาะดอกที่ ไปยืมตังเข้ามาเนี่ย ดกแน่นอนนะครับ แต่ดอกน้อยหน่าเนี่ยดูอีกทีนะ <laughs> เออ ครับว่าจะดกไม่ดก ก็มาอัปเดตดอกน้อยหน่ากันนะครับว่า เป็นไงกันบ้างนะครับนี่ครับ ติดเกือบทุกตอที่ตัดนะไม่ใช่ติดเกือบทุกตอนะครับต้องติดทุกตอนะครับที่ตัดนะครับส่วน จะติดเป็นลูกไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่านี่ครับ อัปเดตดูนะครับดอกบานสวย ก็ส่วนใหญ่ผมก็ทำแต่น้อยหน่านะครับกับมะพร้าวพุทรานะครับ แต่คนถามเรื่องน้อยหน่าเยอะก็จะลงคลิปเกี่ยวกับน้อยหน่าเยอะนะครับ ส่วนมะพร้าวกับพุทราคนถามมาน้อยเราก็จะลงไปน้อยนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กัน ดูว่าปีนี้ผมจะได้มากได้น้อยยังไงนะครับ ก็คลิปนี้ จบจบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ